สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูฟักทองนะคะ ก็จะเป็นฟักทองลูกน้ำเต้านะคะ ที่ปลูกขึ้นมาเองนะคะ ก็คงจะเห็นค้างไปบ้างนะคะ ค้างก็ทำแบบง่ายๆค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ไม่ออกดอกแล้วนะคะ ไม่มีดอกตัวเมียแล้วนะคะ เพราะว่าผลผลิตเขาออกมาหลายลูกแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆลูกนี้นะคะ ลูกนี้ก็ยังไม่แก่ค่ะ ลูกใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะปลูกฟักทองง่ายนะคะ เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศก็เย็นลงนะคะ ถึงจะอากาศไม่หนาวมากนะคะ แต่จะปลูกง่ายค่ะ พวกเพลี้ยจะแมลงจะไม่ค่อยกวนนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นฟักทองอีกหนึ่งลูกนะคะก็จะปลูกแบบขึ้นค้างแบบนี้นะคะ เพราะว่าฟักทองแบบนี้จะน้ำหนักไม่เยอะนะคะ ลูกจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูฟักทองตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ลูกนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีลูกนี้ก็จะค่อยๆโตขึ้นค่ะนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับฟักทองลูกน้ำเต้านะคะ นี่นะคะ แปลงผักก็เป็นแปลงผักเล็กๆค่ะเพื่อนๆก็ปลูกผสมผสานกันไปนะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้อีกลูกหนึ่งนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนลำต้นเขาก็จะเลื้อยขึ้นค้างไปแบบนี้ค่ะก็จะเด็ดยอดออกส่วนที่เลื้อยขึ้นค้างแบบนี้นะคะ ก็มีเถานี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะ ทุกคนเถาเขาจะสมบูรณ์ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน อันนี้เถาฟักทองเถานี้นะคะ สมบูรณ์ค่ะ ทุกคนปล่อยได้เลยค่ะ นี่ก็จะมีดอกตัวเมียแล้วนะคะ ส่วนลูกนี้นะคะนวลขึ้นแล้วค่ะทุกคน นี่ก็สามารถเด็ดไปทำขนมทำอะไรกินได้แล้วนะคะ นวลขึ้นก็คือสีจะออกแบบนี้ค่ะ ฝุ่นฝุ่นนวลนวลแบบนี้นะคะ กินได้แล้วค่ะสำหรับลูกนี้นะคะ นอกจากฟักทองลูกน้ำเต้านะคะ เราก็จะมีฟักทองลายข้าวตอกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของฟักทองลายข้าวตอกนะคะเพื่อนๆ ก็ปลูกง่ายค่ะช่วงนี้ฟักทองนะคะสำหรับช่วง อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ที่ยังเป็นลูกเล็กๆก็มีค่ะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็ด้านในนู้นนะคะ ที่เป็นลูกเขียวๆนะคะ ติดหลายลูกค่ะทุกคน ติดลูกดีนะคะ นี่นะคะ ส่วนมากก็จะผสมเกสรนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกลูกหนึ่งนะคะ น่าจะโต เยอะแล้วนะคะ ปลูกฟักทองก็ไม่ค่อยได้รดน้ำค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็จะรดสักครั้งสองครั้งเขาก็อยู่ได้นะคะ ลูกนี้ค่ะทุกคน ลูกนี้ เลื้อยขึ้นต้นกระถินค่ะ โตเยอะแล้วค่ะ นี่นะคะ แต่ยังนวลไม่ขึ้นนะคะ เนื้อจะยังไม่ค่อยมันนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนึงก่อนนะคะ ค่อยเด็ดไปกินให้นวลเขาขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็จะมีหลบอยู่ตัง ใต้นี้ก็มีค่ะ ก็จะประมาณลูกก็เท่าๆนี้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูฟักทองนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือฟักทองที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆ ที่เราปลูกใส่กระถางนะคะ ก็ จะมาวางตามนี้นะคะ ส่วนการใส่ปุ๋ยฟักทองก็ส่วนมากจะใส่แค่ปุ๋ยคอกนะคะ ก็เขาก็จะเจริญเติบโตได้นะคะ จะมีทั้งหมดประมาณ 4-5 ต้นแค่นั้นนะคะสำหรับฟักทองนะคะ ก็จะปลูกทำค้างแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาปลูกฟักทอง แล้วก็ มาชมฟักทองนะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ